สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมนะฮะมีพระเอกก็ต้องมีผู้ร้ายนะครับผมคลิปก่อนก็ได้ดูออ t ติมัสพามนะครับจากภาคบีชวอร์ฮะเป็นของเล่นจากญี่ปุ่นนะครับผมนี่ตัวนี้ผมก็เอามาจากญี่ปุ่นสั่งนำเข้ามาโดยเฉพาะเลยนะครับผมก็เป็นผู้ร้ายเมกะตอนนะครับผมฮะจาก Transformer Beast Wars นะครับเช่นกันนะครับผมแต่ครั้งนี้ก็ที่ว่านะครับจะหายากหาดูรีวิวยากนะครับจึงนำมารีวิวท่านได้ชมนะครับผมของก็หายากนะครับผมก็เพิ่งไป search ใน eBay นะครับผมว่าตัวนี้ไม่มีขายนะครับไม่เหมือนออ t ติมัสพามนะครับออ t ติมัสพามยังมีอยู่1ตัวนะครับโอ้โหราคาจาก 2,000 3,000 บาทขึ้นไป 6-7,000 บาทนะครับตัวนี้ก็ท่าทางคงจะแล่หน้าดูนะครับก็คือทั้งหายากทั้งราคาก็สูงขึ้นนะครับผมนะฮะก่อนอื่นจะมาชมผู้ร้ายเมกะตอนกันผมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปของผมนะครับผมทุกท่านเลยนะครับผม มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าครั้งเนี้ยเมกะตอนนะครับผู้ร้ายจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับเริ่มที่นี่เลยโอ้โห ตาแดงก่ำมาเลยครับผมอันนี้ไม่ได้ติดเชื้อโควิดนะครับผมเพราะว่าเขาเป็นลักษณะของสัตว์ดุร้ายนะครับผมมีแววตาด้วยครับแต่นายสัตว์ ดุร้ายโหดน่าดูครับดูนะครับมีรายละเอียดของผิวหนังฮะที่เป็นคล้ายๆแบบไดโนเสาร์จริงๆเลยนะฟันก็เหลืองอ๋อยเลยครับผมเขาว่าเป็นสัตว์กินเนื้อนะครับผมนี่สามารถอ้าปากได้ เห็นไหมครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับผมก็เป็นสัตว์ดุร้ายนะครับ งานของญี่ปุ่นรุ่นนี้นะครับผม ก็จะเขาจะเน้นลงสีให้เป็นแบบสัตว์ให้เหมือนจริงนะครับผมถ้าเป็นไดโนเสาร์ใช่ไหมมีรายละเอียดมีรู้สึกจะเป็นสีของผิวหนังที่จะเป็นสีเนื้อสีคล้ายๆแบบว่าขี้ไคลไม่ใช่นะครับเป็นสีคล้ายๆแบบเปื้อนฝุ่นนะครับผมนะเป็นเนี้ยฮะเป็นริ้วรอยซึ่งจะเน้นให้รายละเอียดของ อะไร texture หรือผิวหนังพวก texture นะครับมันชัดขึ้นนะครับผมนะฮะมือก็ขยับได้ขาขยับได้แล้วก็มีสีพิเศษนะครับรุ่นนี้ก็จะเป็นสี metallic นะครับ metallic ก็คือว่าเป็นสีเงาเงาแวววาวนะสวยงามมากครับเหมือนจริงเลยครับผมเหมือน figure ดีๆนี่เองนะครับผมนั่งได้จัดได้นะครับเหมือนเดิมนะครับผมก่อนที่จะมาดูรายละเอียดของเขาทั้งหมดว่าเป็นแบบไหนยังไง มาชมประวัติความเป็นมานะครับผมนี่กล่องของเขาครับเหมือนครั้งที่แล้วนะครับก็คือเป็นกล่องพับนะครับผมกล่องพับมาแล้วผมก็มานั่งแบบทำอย่างนี้นะฮะดูหน้าปกกันนิดนึงนะครับผมรุ่นนี้เป็นแบบไหนนะครับนี่ทาคาระโทมี่นะครับรุ่น TMSPDH Megaton นะครับผมเหมือนกันนะครับผมจะแถม DVD ให้1กล่องให้1แผ่นให้1กล่องนะ1แผ่นนะครับผมDVD เขาก็ใส่กล่องมานะครับผม โอเคเรียบร้อยตอนนี้มาดูด้านข้างก็เหมือนเดิมครับเป็น Special 1 Special 2 ก็เป็นเรื่องราวใน DVD นั่นเองนะครับเป็น story นะครับนี่เมกาตอนหาตัวนี้น่าสนใจครับแมงมุมสาวเจ้าเสน่ห์นะครับผมจากภาค Beast Wars นะครับนี่ DVD ก็เป็นแบบนี้นะครับด้านหลังของกล่องนะครับก็จะมีลูกเล่นนะครับผมนี่ DVD นะครับก็มีลูกเล่น5อย่างมั้งครับก็เป็นแบบนี้ฮะก็มีลูกกระสุนให้ยิงนะครับผมสองลูกมั้งครับแล้วก็มือเปิดได้ยืดได้หดได้งับได้โอ้โหตรงนี้นะครับจุดเด่นเขาก็มีพ่นน้ำได้ด้วยนะครับผมใส่น้ำไปแล้วก็พ่นนี่อ้าปากงับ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 ได้นะครับ หน้ากากเขาก็จะเป็นหน้ากากสีดำๆนะครับก็ทำให้ดูดุๆนะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับด้านข้างกล่องมีค่าพลังเต็ม10หมดครับแสดงว่าโอ้โหพลังเยอะนะครับมี2โหมดโหมด Robot Mode กับ Beast Mode นะครับผมด้านนี้ก็เป็นแบบนี้ครับบนกล่องนะครับบนกล่องก็จะเป็นร่างไดโนเสาร์ปื๊บแปลงร่างมาเป็นเมกาตอนที่เป็นเมกาตอนไดโนเสาร์นะครับผมถ้าท่านใดได้ชมบีทวอลก็จะรู้นะครับผมว่าเรื่องนี้โอ้โหสนุกมากเลยครับผมแต่ก่อนก็เคยฉายทางช่อง7นะครับผมนี่อันนี้ก็เหมือนเดิมครับก็จะเป็นให้เราดูว่าในซีรีส์นี้นะครับมีกี่ตัวมีกี่แบบแต่จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะครับอันนี้ก็เป็นแม็กซิมอลนะครับต่อสู้กับพีเดคอนนะครับผม ชวนเสียตังค์ดีครับดูกล่องเรียบร้อยแล้วครับต่อไปมาดู สิ่งที่อยู่ในกล่องนะฮะ เหมือนเดิมครับพ่อค้าก็หิ้วมาอย่างเงี้ยฮะมันทำให้ประหยัดพื้นที่นะแล้วก็ถือมาเบาๆนะครับก็เลยราคาถูกกว่านะครับ2,000 กว่าบาท 2,500 ถ้าซื้อมาแต่เต็มกล่องเลยไม่ต้องพับนี่ที่บอกนะครับ 3,500 โอ้โหประหยัดไปเป็นพันเลยตลาดมากเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้โอ้โหเสียดายจริงๆครับน่าซื้อเต็มกล่องเพราะราคาพุ่งไป 6-7,000 บาทตัวนี้หาไม่ได้แล้วนะครับ มีอาวุธให้2ชิ้นนะครับนี่ผมอยากจะดูอาวุธว่าชิ้นใหญ่ดีเหลือเกินครับเป็นคล้ายๆแบบว่า เสี้ยวพระจันทร์หรือครึ่งวงเดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นการ์ดเหมือนเดิมแวบๆๆๆนี่ก็มาดูนี่ดีกว่าคู่มือชวนเสียตังค์โอ้โหเป็นรูปสวยงามมากครับผมโอ้ยตัวนี้นี่ชอบมากเลยครับผมเป็นร่างเมกะตอน ที่ว่าเป็นชีวจักรกลนะก็เป็นหุ่นยนต์นะครับผมเนี่ยฮะก็ที่ว่าเขาต้องแปลงเป็นหุ่นยนต์เพราะว่าเขามาอยู่ใน ดาวเคราะห์ที่คล้ายโลกนะครับผมเขาเลยต้องปรับตัวให้เข้ากับดาวเคราะห์ดวงนั้นเพื่อจะได้มีชีวิตอยู่ได้นะครับงั้นพวกเครื่องยนต์กลไกเนี่ยจะไม่เสถียรหรือว่าระบบจะเสียนะครับผมนะโอ้ตรงนี้มีแผ่นเสียงทองคำด้วยไม่ใช่นะครับเป็นดิชนะครับดิชทองคำที่บันทึกอารยธรรมโบราณนะครับผมก็หาตัวนี้นะครับผมนี่ตัวนี้จะดีมากเลยครับนี่ดิชอารยธรรมนะครับต่อไปก็ดูด้านในครับโอ้โห โอ้โหอยากได้มากเลยครับผมแต่ว่าเงินก็ไม่ค่อยมียุคนี้นะครับโควิดระบาดงานไม่ได้ทำนะครับผมมานั่งรีวิวของเล่นอยู่นะครับอ่ะก็มีแค่นี้เองครับมีรูปชวนให้เสียตังค์นะครับผมแล้วก็เป็นการต่อสู้ของ เมกาตอนกับออติมัสไพม์ต่อไปก็มาดูนี่ดีกว่าครับผมนี่เลยนะฮะคู่มือการแปลงร่างคู่มือการแปลงร่างของเมกาตอนตัวนี้นะครับเขาก็จะแปลงยากกว่าออติมัสไพม์หน่อยหนึ่งนะครับผมมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 13 ขั้นตอนนะครับกว่าจะแปลงเสร็จนะครับ13 ขั้นตอนก็แปลงเยอะกว่าลูกเล่นก็มียิงกระสุนได้นะปุ้ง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 นะฮะมีใส่น้ำฉีดเข้าไปใส่น้ำตรงนี้นะฮะแล้วก็ฉีดกดลงไปก็ฉีดจุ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 ดเนี่ยพ่นน้ำแล้ว นะครับผมมืองับงับได้โอเคดีมากครับผมรายละเอียดลูกเล่นใน คู่มือเขานะครับผม ไปดู DVD นะ DVD หน้าปกก็จะเป็นรูปไดโนเสาร์นะครับผมไดโนเสาร์สีม่วงมันเป็นสีประจำตัวของเมกาตอนนะครับผม DVD หนึ่งแผ่นด้านหลังก็จะเป็นเรื่องราว story นะครับผมก็เรื่องนี้ก็จะเป็น ผมก็อ่านไม่ออกไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวแบบไหนนะครับดูด้านในโอ้โห นี่นะครับผู้ร้ายแต่หน้าตานี่ หล่อเท่เหลือเกินครับผมเป็นแบบนี้ครับผมอ่ะนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับมาเล่นไดโนเสาร์กันดีกว่าเขามีลูกเล่นให้เล่นแบบ 4 5 อย่าง 6 อย่างมาดูว่าเขาเล่นแบบไหนกันบ้างนะครับธรรมดาครับมือนี่เป็นบอลจอยนะครับก็มือไดโนเสาร์ขยับได้หมดครับซ้ายขวาแอ่ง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 นะครับผมขาก็แน่นอนครับก็ดัดได้นะฮะดัดได้จัดท่าทางได้ไม่ยืดได้นะครับผมเนี่ยจัดได้ครับผมอ่ะอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้ว นี่ก็พับเข้าไปตรงนี้ไม่ใส่กระสุนนะครับ สีของเขาด้านใต้ท้องก็จะเป็นสีแดงๆนะฮะสีแดงๆออกส้มๆนิดหนึ่งนะครับผมรายละเอียดสวยงามมากเลยมาดูฟาร์มตัวของเขาดีกว่าขนาดไหนเอ่ยนะครับผม ขนาดก็อยู่ที่ประมาณสักโอ้โหยาวมากครับผม30 เซนนะครับผมประมาณนะฮะ29 30 เซนว่า30 เซนครับ ความสูงของเขานะครับก็อยู่ที่เราจะจัดนะครับผมถ้าเราต่ำๆเนี้ยความสูงก็จะต่ำนะครับผมแต่ถ้าเรายกขึ้นสูงเนี้ยเขาก็จะสูงนะครับผมเนี่ยมันยกได้นะฮะแล้วก็ดัดขึ้นไปให้สูงๆเขาก็จะสูงแบบนี้นะครับผมนี่นะตั้ง22 23 เซนนะฮะก็นี่ความสูงก็อยู่ที่เราจะจัดนะครับผมจัดได้ซ้ายขวานะครับ ลูกเล่น ของไดโนเสาร์นี่ก็คงจะ อ้าปากงับๆมั้งครับผมเนี่ย อย่างเงี้ยครับผมโอ้โหมีเสียงด้วยนะครับแต่เสียงทำเองนะครับนะฮะถ้าเกิดว่าเรา อยากเล่นฉีดน้ำเนี่ยก็ดึงตรงนี้ออกมานะครับผมนะฮะปึ๊บเห็นไหมอันนี้ถ้าเกิดว่าอยากให้มันค้างอยู่นี่ก็ดึงนี้เข้าได้นะค้างอย่างนี้นะครับแต่ว่าจริงๆเล่นฉีดน้ำไปข้างในนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าระบบฉีดน้ำก็เป็นแบบไหนนะครับในร่างไดโนเสาร์ครับนี่ออกมาแล้วครับผม นะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับร่างไดโนเสาร์นี่ครับผมนี่ระบบฉีดน้ำเขาก็จะเป็นแบบคล้ายๆที่ฉีดป๊อกกี้นั่นเองนะครับก็จะมีตัวติดตรงนี้นะครับแกะออกมานะครับแกะออกปุ๊บใช่ไหมฮะแต่แล้วพอเราดันปากนะครับผมดันปากเข้าไปปั๊บตรงนี้เขาก็ฉีดปึ๊ดปึ๊ดอย่างเงี้ยฮะเนี่ยให้ดูนะครับปึ๊ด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 อย่างเงี้ยครับน้ำก็จะออกตรงนี้นะครับผมโอเคนะเล่นเสร็จแล้วก็เก็บเข้าไปอย่างเดิม แล้วเล่นในตัวก็จะล็อกแบบนี้ครับแล้วอย่างนี้ โอ้โหผมชอบมากเลยครับน่ากลัวจริงๆเลย ผู้ร้ายก็ต้องน่ากลัวไหมครับต่อไปก็ไม่มีแล้วครับผมก็ผ้าร่างไดโนเสาร์ก็เดินได้อย่างเงี้ยดึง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  transform บอกเฮ้ย นี่ก็กางตรงนี้ออกก่อนครับผมเนี่ยกางตรงนี้ออกก่อนครับให้มันยืดนี่ฮะกางซ้ายขวาออกปุ๊บแล้วก็หมุนลงไปข้างล่างนะครับผมนี่หมุนตรงไปข้างล่างแบบนี้นะครับปึ๊บ ตอนนี้ตรงนี้เขาจะมีตัวล็อกนะครับผมนะฮะให้แกะได้แต่โหแกะยากครับบางทีสีหลอกสีรุ่นสีหลุดนะฮะผมก็เอานิ้วนี่ยัดเข้าตรงนี้ดีกว่าง่ายดีนะดึงแป๊บนะฮะออกมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับฮะโอ้โห transform แล้วครับผมนี่ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ก็มีปีกนะครับไดโนเสาร์ก็จะบินได้ครับผม อันนี้มันเรื่องมันไม่ได้บินไม่ได้นะผมก็เล่นไปเองเล่นไปเรื่อยโอ้บุ้นบุ้นบุ้นโอเคครับแปลงร่างแบบนี้แล้วร้อยแล้วครับผมต่อไป ตรงนี้นะครับจะมีตัวล็อก2ตัวนะครับเผื่อท่านใดซื้อมาเล่นก็ได้เล่นได้เลยครับ เอาปึ๊บ แกะออกนี่ฮะออกแป๊บยืดแขนมา โอ้โห อัตโนมัติแล้วครับปึ๊บนี่ดัดขึ้นปุ๊บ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 น่าเห็นไหมสนุกไหมครับผมนี่ต่อไปก็ เอาตรงนี้ฮะปึ๊บเอาตรงแขนนี้ออกปึ๊บนี่ฮะได้ซ้ายขวาแล้วแขนซ้ายแขนขวานะครับต่อไปก็มาดูช่วงตรงนี้นะครับผม หมุนตัวก่อนหมุนตัวก่อนดึงขึ้นได้ฮะดึงขึ้น หมุนมาเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็มาอยู่ด้านหลังนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นตัวรูล็อกนะครับเข้ากระเดือยตรงนี้2อันนะครับแล้วก็มีเดือยข้างล่างนะครับผมอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ตรงนี้นะครับต้องติดให้หมดกันหมดนะครับเนี่ย นี้ดันแน่นๆนิดนึงครับผมแล้วก็กดเข้าไปเอาหัวออกปึ๊บนี่ตัวนี้หัวเขานะครับผมเอาหัวออกหัวก็ดึงไปให้สุดเลยครับเนี่ยดึงให้สุดตรงนี้เลยนะครับเนี่ยสุดแล้วแล้วก็นี้เราก็กดไป นะครับตรงนี้ก็พับลงครับพับลงขาก็พับเก็บไปเลยครับเอาละครับนี่ก็กดไปแน่นๆเลย เอาขาลงหน่อยนะครับผม กดไปให้ติดแน่นๆเลยครับผมนะฮะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นตรงเอวนะครับที่ว่าล็อกไม่ค่อยอยู่นะครับผมนะฮะเพราะว่าตรงนี้ของเขาเนี่ยฮะก็จะมีเดือยนิดเดียวนี่สั้นๆนะครับผมนะฮะ ส่วนใหญ่ก็เป็นตรงนี้นะครับ กดแน่นๆนิดนึงนะครับ อาจจะหลุดได้ เอาให้แน่นที่สุดโอเคเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ก็มาดูส่วนหัว ส่วนหัวก็หมุนตึ๊ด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 แม่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดออกมาแล้วครับผมดึงสุดหรือยังเอ่ย โอเคฮะคงจะสุดหรือมั้งครับนี่ก็เปิดหน้ากากนะครับตึ๊ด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 โอ้โหเป็นไงครับหน้าตา ผู้ร้ายแต่ว่าหล่อเท่เข้มมากเลยนะครับผมโอ้โหผมให้ดูหน้ากากก่อนนะครับหน้ากากบีดนี่เขาก็ดำๆเข้มๆเงี้ยดูเป็นคล้ายๆแบบว่า เกราะป้องกันมากกว่านะครับนะฮะแล้วก็เปิดหน้ากากมาโอ้โห นี่ครับหัวหมุนได้นะครับ I am Megatron โอ้โหโอเคครับนี่มาดูช่วงขาฮะช่วงขาก็หมุนเลยครับหมุนตัวนี้เขาหมุนได้รอบนะครับนะ นี่หมุนได้รอบหมุนได้รอบปุ๊บเห็นไหมฮะก็อยู่เป็นแบบนี้แล้วก็หมุนขาแบบนี้ปุ๊บปุ๊บนะตอนนี้ก็เอาตรงนี้เท้าตรงเท้าออกเพื่อว่าจะได้ยืนได้นะฮะนี่ยืนได้มั่นคงนะครับก็ปรับระดับได้นะครับผมนะให้สูงให้ต่ำแบบไหนนะครับผมก็แค่นี้เองครับจบเรียบร้อยแล้วครับเมกะตอนโอ้โห ดูรายละเอียดเขานะครับผมสีสันนี่เป็น metallic นะครับ metallic ก็จะสีเงาแวววาวแวบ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 สวยมากเลยครับรุ่นนี้นะครับผมแตกต่างจากรุ่นอื่นก็ตรงเนี้ยนะครับผมสีสันเขาจะเน้นเหมือนจริงนะครับของญี่ปุ่นเขาก็เน้นอย่างเงี้ยนะครับเน้นสีสันสดใสบางตัวนี่หมุนได้นะครับ โอเคพับลงไปเรียบร้อย เป็นไงครับผมแมกกาตอนโอ้โห ปึ๊บปึ๊บถือวุฒหน่อยนี่ เอาละครับมาวัดความสูงกันดีกว่าครับผมความสูงก็จะอยู่ที่ประมาณสักตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด19-20 เซนครับผมนะ19 เซน20 เซนนะก็โอเคครับนะหัวนี่ก็ประมาณสัก17-18 เซนโอเคตัวใหญ่น้ำหนักดีสีสวย ได้แล้วครับผมตอนนี้ก็เล่น โอ้โหจัดท่าเมกะตอนนะครับ โหเนี่ยท่ายอดฮิตเลยครับ แบบนี้แล้วครับผมโอเคครับก็จะเป็นแบบนี้เองครับ ตอนนี้มาดูลูกเล่นครับกระสุนนะครับผมใส่เลย กระสุนปุ๊บใส่ตรงนี้ นี่สองข้าง นะครับ โอ้โหกระสุนใหญ่ดีจริงๆครับจับใจ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มให้ยิงกระสุนได้สองข้างเหมือนกันนะครับตั้งท่ายิงหน่อยดิ มาแล้วครับผมเอายิงเลยแล้วกระสุนก็จัดให้สูงๆนิดนึงครับ จะได้ง่ายๆโอเคดูนะครับผมโอ้โห ยิงก็ผมก็กลัวกระสุนหายแรงเหลือเกินอะไรเงี้ยครับผมต้องค่อยๆระวังค่อยๆเล่น ยิงก่อนนะครับผมกดปุ่ม ยิง โอ้โห เห็นไหมครับ เนี่ยโอ้ออปติมัสเจอลูกกระสุนเครื่องเขี้ยว โอ้โหยิงจนแรงกับตัวหลุดเลยครับผมโอเคครับก็เล่นได้ทั้งสองข้างนะครับผมกระสุนนะครับไม่ได้เสียนะครับนะฮะก็ยิงได้นะครับผมเนี่ยปุ่มเห็นไหมฮะโอเคครับ นี่เราเล่นลูกกระสุนแล้วตัวนี้ลูกเล่นเขาจะน้อยหน่อยนะครับผมไม่เหมือนกับ ออปติมัสไพรม์ออปติมัสไพรม์มีทั้งปืนทั้งดาบโอ้โหเยอะมากมายเลยนะครับผมอันนี้ก็เนี่ยเป็นมือนี่ยกขึ้นตรงนี้นะครับก็จะมีดีที่ดึงนะครับผมเนี่ยดึงแค่นี้เองนะครับเนี่ยปุ๊บนะฮะปุ๊บปุ๊บนะฮะเนี่ยก็จะเป็นจริงๆแล้วก็เนี่ยยักเข้าชักออกได้ครับผม ดึงแบบนี้เองครับก็จะเป็น เนี่ยแบบจับจับจับแค่นี้เองครับผมนะฮะจับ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 แค่นี้ อ่ะโอเคนี่ก็ได้แล้วอันนี้ ฝั่งนี้แน่นอนครับก็ที่เมื่อกี้บอกว่าใช้เป็นฉีดน้ำแค่นั้นเองครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ได้ดูเมกะตอน เท่ๆไปแล้วเสร็จแต่สีสันสวยงามมากครับตัวนี้ไม่ต้องหาแล้วครับผม search ใน eBay แล้วไม่มีแล้วครับไม่มีใครขายเลยนะฮะโอ้ท่าทางจะเป็นของ rare ไปเรียบร้อยแล้วครับ limited ครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่เราจะจับท่าทางเล่นแล้วครับผมโอ้เท่จริงๆนะฮะดูรอบๆตัวนิดนึงครับ แม้ถึงว่าปีกหลังเขาจะใหญ่นะครับแต่ก็ยืนได้มั่นคงนะครับผมนี่ก็เก็บแบบนี้ฮะเนี่ยฮะ ยืนได้มั่นคงครับผมนะเพราะว่าตรงขาตรงนี้เขาสามารถที่จะปรับได้ฮะแล้วแต่เราจะให้มันอย่างเงี้ยฮะยืนแบบไหนยังไงนะครับผมก็ยืนได้มั่นคงดีครับโห เท่ไหมฮะแป๊บ เรียบร้อยแล้วครับผม โอ้เท่จริงๆนะฮะ โอ้ สวยครับผมอ่ะมีพระเอกมีพระร้ายก็ต้องมีพระเอกเอาพระเอกมาหน่อยออติมัสพราม ได้เวลาต่อสู้กันแล้วครับผมนี่ออติมัสพรามครั้งก่อนนะครับผมเขาก็มีที่เก็บกระสุนนะครับผมก็ลืมให้ดูนะครับผมที่เก็บกระสุนเขาก็อยู่ข้างในนี้นะครับเนี่ยข้างในตรงนี้นะครับผมมันจะมีช่องข้างในนี้เล็กๆนะครับมองไม่ค่อยเห็นมันไอ้ตรงนี้มันบังนะครับก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะครับเนี่ยกระสุนของเขานะครับก็เก็บเข้าไปแบบนี้ตรงนี้นะครับกระสุนก็เก็บเข้าไปแบบนี้ก็จะเป็นแบบนี้เองนะครับผมก็เป็นช่องข้างในนะครับผมเนี่ยอย่างนี้นะครับผมอ่ะเรียบร้อยแล้วครับ ได้เวลาต่อสู้กันแล้วโอ้โหออติมัสพรามกับเมกาตอนมีพระเอกก็ต้องมีผู้ร้ายเป็นธรรมดาครับเนี่ยต่อสู้กันอีกนานนะครับผมเราก็ต้องเสียตังค์ซื้อของเล่นมาเล่นกันอีกนานนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนะครับผม กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยสนุกๆนะครับผมเรื่องราวของเล่นเราก็เล่น ผ่อนคลายความเครียดจากการเรียนจากการทำงานนะครับผมเล่นกันไปสนุกๆนะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่มากดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์พูดคุยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมนะคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ